สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันที่ 12 มกราคม 2569 กับฮานอยในทุกๆวันครับ เมื่อวานวันที่ 11 มกรา จากเลขเด่นนะครับ 4 กับ 7 และมัดรวมที่ให้ไว้นะครับ ก็เข้าทั้ง 3 ฮานอยเลยนะครับ เข้า 6 7 เข้า 7 2 4 3 8 เข้าฮานอยปกติตรงๆเลยนะครับ ข้างล่าง 72 ก็เป็นเลขมัดรวม ส่วนฮานอย VIP รอบสุดท้าย นั้นเข้า 76 และเข้า 73 นะครับ 2 ตัวบนในชุด คำนวณเฉพาะรอบฮานอย VIP นะครับของเมื่อวาน คราวนี้เรามาดูนะครับ วันที่ 12 วันนี้นะครับ ผลเป็นอย่างไรบ้าง ก็มีเลขเด่นนะครับ 5 กับ 2 มีมัดรวม 1 3 5 3 4 2 ตามนี้เลยครับ คำนวณเฉพาะรอบฮานอยพิเศษ เราได้เลข 905 นะครับ จากผลที่ออกเมื่อวาน สูตรเลข 5 ตัวอยู่ที่ 90548 ฮานอยปกตินะครับ เลขคล้ายกันเลยนะครับ คำนวณได้ 450 สูตรเลข 5 ตัวคือ 45098 ครับ และในรอบฮานอยปกตินี้นะครับ ผมมีเพิ่มเลขเด่นอีก 1 สูตรนะครับ ที่แถมให้คือ เลข 2791 ส่วนในรอบฮานอย VIP รอบสุดท้ายนะครับคำนวณได้เลข 783 สูตรเลข 5 ตัว 78320 ครับ อันนี้ก็เรามารอผลกันในช่วงเย็นนะครับ และวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการคำนวณตัวเลขความน่าจะเป็นความคาดคะเน ทางสถิติก็จะทำให้เกิดความคึกคักตื่นเต้น กันไม่มากก็น้อยนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะครับ เป็นเพียงการคาดคะเน การคำนวณทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นครับ และพบกัน ใน วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ